คุณมันฮอตน่ะคุณมัน popular น่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณถ้าถามว่าเขาหวั่นไหวกับคุณไหมหวั่นไหวมาก คุณมีเสน่ห์มากนะรู้ตัวไว้เลยนะคุณน่ะฮอตมากและเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณมากนะ หยุดยิ้มเดี๋ยวนี้นะอย่ายิ้มได้ไหมเพราะว่าหัวใจเขาจะละลายแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณน่ะมันเสน่ห์ดีคุณน่ะมันเสน่ห์แรงเขาหวั่นไหวกับคุณมากนะ อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้ายิ่งเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาหวั่นไหวกับคุณมากนะคุณมันเสน่ห์ดีคุณมันเสน่ห์แรงคุณมันเสน่ห์ฮอตนะความรู้สึกของเขาเวลาที่คุณยิ้มให้เขาทีไรต้องบอกเลยหัวใจมันเบิกบานนะ กระชุ่มกระชวยหวั่นไหวมากๆนะแม่เด้อนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆเลยนะโอ้ย ต้องพยายามสงบจิตสงบใจเลยบางครั้งบางทีถ้าเกิดคุณเห็นเขาทีท่าเหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือทำดูปกติแต่จริงๆต้องบอกเลยในใจนี่หัวใจพองตัวใจเต้นรัวๆเพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณต้องบอกเลยเขารู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมากคุณมีเสน่ห์มากและเขาอะหวั่นไหวกับคุณมากนะแต่ต้องเก็บอาการไว้นะคีปลุกเก็บอาการอย่างรุนแรงแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจหัวใจเต้นรัวหัวใจพองโตมันแทบจะหลุดออกมาแล้วนะหัวใจเขาเนี่ยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้หวั่นไหวกับคุณมากๆคุณมีเสน่ห์มากรู้ตัวไว้เลยนะคุณทำให้เขาแบบว่าหัวใจเต้นไม่เป็นปกติอะนะตอนแรกใจเต้นตุบๆธรรมดาแต่พอ คุณเดินเข้ามามันตุ้มๆต่อมๆตุ้มๆต่อมๆหัวใจเต้น นะเออดูจากพลังงานตรงนี้ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะดูจากพลังงานตรงนี้เออ โอ้ยมัน มันเก็บอาการไม่ค่อยจะอยู่แต่ต้องบอกเลยเขา keep look จริงๆนะ keep look จริงๆแต่จริงๆแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหวั่นไหวไปแล้วหวั่นไหวมากๆด้วยนะคะเออไม่อยากจะสบสายตามากเพราะว่าหัวใจจะเต้นรัวทันทีดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆเขาแอบมองคุณตลอดเวลาคุณลองสังเกตทุกครั้งที่ได้ประสบพบหน้ากันสินะเขาสังเกตเขาแอบมองคุณแอบเหลือบมองคุณอยู่ตลอดเวลาแหละเพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆแต่พยายามคีปลุกพยายามเก็บอาการ กลัว กลัวมีอาการให้คุณรู้อะความรู้สึกก็เลยต้องเก็บอาการเอาไว้อะไรทำนองนี้เนอะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ